นี่นี่นี่เป็นเครื่องที่สองนะครับ นี่เครื่องหนึ่ง ผมจะเอาชุดสาย มาเสียบ ผมใช้ชุดแบต ผมใช้ชุดแบตจาก จากเครื่องเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมจะลองเปิดเครื่อง รอให้เครื่องรีเซ็ตก่อน นี่คือไฟดับไฟตก ถ้าเราไม่ได้เสียบสาย เอ ซี ข้างหลังนี้ ไฟจะไม่ขึ้นสีเขียวอันที่สองนะครับ นี่เราเสียบสายไฟ คือไฟมาปกติ เครื่องตัด อ่า นี่คือไฟมาปกตินะครับ ผมจะเอาชุดคอมของผมเหมือนเดิม มาเสียบตรงนี้ คอมผมมาแล้วครับ คอมมาแล้ว ผมจะเปิดคอมนี่เป็นเครื่องที่สองนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ใหม่ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องใช้ไม่ได้เพราะลูกค้าใช้แบตเตอรี่เก่าครับ แบตเตอรี่อ่ะบางทีมันมีไฟ สิบสอง โวลต์ก็จริง แต่มันไม่เก็บไฟแล้วครับ ค่า ซี ซี เอ มันไม่มีครับ ถ้าอยากได้เครื่องดีๆ คือว่าอยากได้เก็บไฟนานๆ ตอนเวลาไฟดับเราต้องซื้อแบตใหม่ครับผม แนะนำให้ซื้อแบตใหม่ นี่คอมผมมาแล้วนะครับ นี่นะครับพี่ เห็นไหมประมาณนี้นะ อ๋อไม่ใช่ อย่าเพิ่งดึง เราต้องดึงสายปลั๊ก นี่ถ้าไฟดับไฟตก แน่ ตัดแล้ว ตัดมาเป็นไฟดับไฟตกนะครับ คอมยังติด เดี๋ยวบางทีลูกค้าหาว่าผมเสียบปลั๊กอย่างอื่นอย่างงู้นอย่างนี้ ผมจะลองดึงสายไฟจากข้างหลังนะ นี่นะ ปึ๊บ คอมดับเรียบร้อย นี่คือเครื่องยังใช้งานปกติครับ เครื่องปกติครับผม